สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้ก็ เราจะมา สอนวิธีการทำครืนดักนกกวักนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ ตามนี้นะฮะ ก็จะมี N นี่นะ N เบอร์ 100นะฮะหรือเบอร์ 90 ก็ได้เนี่ยหน้าตา N นะครับเบอร์นี่ฮะตรงนี้นะครับ เนี่ยตาเนี่ย ก็เป็นตา นกอินทรี <coughs> และต่อมานะฮะก็จะเป็นห่วง นี่นะฮะเป็นห่วงที่ใช้ต่อปลายนะฮะนี่แบบนี้ต่อเสร็จ ก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> นะครับเนี่ยต่อเสร็จ นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ ตัดเอ็นให้ได้ขนาดนี้นะฮะ ขนาดพอประมาณ นะฮะ ให้ได้เตรียมไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการที่รวดเร็ว นะครับแต่ถ้าใครหา ไอ้ตัวห่วงเป็นรูปไอ้นี้ไม่ได้ก็เนี่ยนะผมก็แนะนำเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ตัวนี้นะ นี่ฮะตัวเนี้ย ซื้อได้ที่ อุปกรณ์ขาย พวกเกี่ยวกับการก่อสร้างฮะเป็นแหวนเล็กๆครับเนี่ย หาซื้อได้เลย20 บาทนะครับราคาก็ไม่สูง ไม่ต้องลงทุนสูงนะครับ แล้วต่อมานะฮะก็ จะมา ทำวิธีการที่ มัดต่อเอ็นนะฮะต่อเอ็นเข้ากับ ได้นะฮะ นะครับมาดูกันครับวิธีต่อ ที่วางกล่องก่อน นะฮะหาที่วางกล่องก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับนี่ผมจะมี วิธีของผมนะครับนี่ผมจะมีไฟแช็ก จุดปุ๊บนี่แล้วก็มาลนให้ มันเป็นแบบนี้นะฮะนี่ให้มัน เป็น เนี่ยย่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ เราก็ <coughs> ใช้ ไนล่อนที่เราเตรียมนะครับไนล่อนที่เราเตรียม นี่นะฮะไนล่อนที่เราเตรียมแล้วก็ เนี่ยฮะจับอย่างนี้นะครับแล้วก็มัดอย่างนี้ ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแนวนี้นะฮะเหมือนกับเรา เขาเรียกว่ายักเบ็ดฮะ เนี่ยเราก็จะมาม้วนนะฮะ ม้วนแบบนี้นะครับ ม้วนแบบนี้หนึ่ง 2แล้วก็3แล้วก็4แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็7แล้วก็8นะฮะ ขั้นตอนพันนี่ก็ประมาณ8รอบนะฮะ8รอบแล้วก็เอามาสอดใส่ด้านบนแบบนี้ นะฮะแบบแล้วก็ดึงข้างล่างฮะ ปุ๊บดึงข้างล่างดึงให้ตึง ปุ๊บดึงให้ตึงเสร็จปั๊บ เห็นไหมฮะมันก็จะได้เป็นแนวนี้ <coughs> แล้วก็ดึงให้มา ให้มันสุดปลายนะครับ ตรงนี้ นะฮะจะเป็นแบบนี้วิธีต่อ <coughs> นะครับ แล้วก็ มาดึงนะฮะ เดี๋ยวผมขอดึงให้ตึงก่อนนะครับ เสร็จนี่นะฮะตึงเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ นะเสร็จแบบนี้นะครับ แบบนี้เสร็จนะครับแล้วก็ ตัดนะฮะทีนี้ <coughs> จะมาตัดให้ดู กึ๊บแบบนี้ฮะแล้วก็กะระยะให้มันได้ประมาณ สัก มัดเบ็ดเสร็จแล้วให้มันได้ประมาณสัก2 นิ้ว นี่ฮะต่อมานี่ฮะห่วงปุ๊บ แล้วก็สอดเข้าไปนี่เห็นไหม พอสอดเสร็จปุ๊บนี่เราก็ <coughs> พัน นะครับพัน หนึ่ง ก็พันปกตินะครับช่วงนี้ 2นี่เสร็จปุ๊บ แล้วก็มา ปุ๊บ จากนั้นก็ดึงให้มันตึง นี่ฮะเสร็จเรียบร้อย นะเสร็จเรียบร้อย นะดึงยังไงก็ไม่ขาดนะครับ นะแล้วก็ <coughs> ใช้กรรไกรตัด ปุ๊บอันนี้ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยเสร็จทำให้ดูก่อน นะฮะนี่ก็เสร็จแล้ว นะทำให้ดูก่อนนะครับ นี่ทำให้ดู ครับท่านไหนที่ ไม่รู้วิธีการต่อนะครับก็ เนี่ยทำตามผมได้เลย นะครับก็ไม่ยาก นะครับเท่านี้นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะวิธีการมัดเสร็จ ต้องอันนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับต้องเอาไปมัดใส่ เขาเรียกว่าที่แขวนนะฮะเอาไปมัดใส่เชือกตัวโยง นะครับที่เราจะเอาไปปักให้มันเป็นรั้วเป็นรั้วเป็นรั้วกันนะครับ นะตอนนี้ผมจะได้เตรียม อุปกรณ์ไว้ เท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้ คลิปหน้าค่อย มาดูกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ